มาพบกับอาจารย์เคียงเหมือนเดิมนะครับ EP 7 นะครับ ตอนนี้ วันนี้อาจารย์ก็ได้เอาเหรียญตัวอย่าง Doge มา Dogecoin มานะครับ วันนี้เป็นเหรียญหมาเนาะเมื่อวาน เป็นเหรียญ XRP บอกไปแล้วนะครับ บอกเทคนิคFC หรือลูกศิษย์ที่ติดตามเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นธรรมทาน เนาะจะได้ เรา อะไรที่ทานที่บริสุทธิ์หรือทานบารมี ที่เราแบบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือให้โดยจิตที่เป็นบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีกิเลสใดทั้งสิ้นนี่คือเราเรียกว่าทานบารมีนะครับ ของที่ทำแบบนี้ได้ก็ต้องฝึกนะครับ คนที่ไม่ฝึกไม่สามารถที่จะทำได้นะยังไงก็มีติดกิเลสอยู่นะครับ เข้าเรื่องเราเนาะเข้าเรื่องเราเลย เดี๋ยว Doge นะครับ Dogecoin นี่เจอกันเหมือนเดิมครับกับอาจารย์นะ เป็นการวิเคราะห์กราฟครับแนวโน้มราคาไม่ใช้ indicator นอกจาก Fibo นะครับ อันนี้เป็นของกรณีเหรียญ Doge นะครับเหรียญ Doge ตัวนี้ เริ่มเลย หลังจากที่ มี confirm ก็คือแท่ง confirm นะอาจารย์ชอบดูแบบ แนวให้เป็นกราฟเป็นแนวโน้มมากกว่าไม่ต้องใช้ indicator อะไร เต็ม ไปหมดนะครับ เหมือนแบบลายตาเนาะอันนี้ก็ดูจากแนวกราฟ ถ้าดูระยะสั้นนะครับดูระยะสั้นก็เป็นขึ้น 3 ลง 4นะฮะ4นี่จะลงหนักหน่อยนะตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ ตีเส้นดูแนวโน้มราคาก่อนโดย trend line คร่าวๆเนาะ ก็คือตัวนี้นะฮะ เราเริ่มแต่จุดนี้เลยนะครับนี่ ดิ่งเลยนะฮะดิ่งเลย โอ้อาจารย์ตีเส้นไม่เหมือนใครอีกแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ time frame month นะครับ time frame เดือนนะ ถือว่ามีนัยยะสำคัญสูงนะครับบางคนก็อาจจะดูเล่นอันนี้อาจารย์ถือยาวเนาะก็อยากดู เป็นรายเดือนดีกว่าเนาะ ดูเป็นรายเดือนดีกว่า แล้วแต่คนเนาะแล้วใครจะเล่นเทรดสั้นก็ได้แต่อาจารย์ไม่มีเวลานะฮะที่จะมาเทรดสั้นหรือว่าจะมาดูกราฟบ่อยๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยอาจารย์ ตีเส้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูเส้นจุดต่ำสุดดูง่ายๆนะ จุดต่ำสุดอาจารย์ถือว่าราคานี้เป็นราคานัยยะนะครับเอาเป็นสีแดงเลย เนี่ยจุดนี้เป็นจุดนัยยะนะครับ เพื่อให้จะดูง่ายเราก็ต้องรอ ลากเส้นตัวนี้มาตรงนี้แหละนี่กระทบตรงนี้ ตรงนี้นะครับที่เป็นเส้น แบบ ยาวๆเนาะ เราจะได้ดูว่า ราคาจะไปถึงไหนนะครับ อันนี้ดูคร่าวๆเนาะไม่มีผิดมีถูกนะครับ อันนี้เอาตามความถนัดเนาะของอาจารย์นะครับ เอาตามความถนัดตัวนี้มัน อะไรครับเดือนละ อันนี้เราก็ดูแท่งให้ confirm ก่อนทำไมถึงอาจารย์ลากแบบนี้ก็คือ 2 แท่งนี้เราก็ confirm จุด1จุด2นะคือขึ้น 1 2 3 4 ลงมาตรงนี้นะครับ ก็ขึ้น 5เอาลงขึ้นไปเนาะ5หน้าอาจารย์ก็จะลาก Fibo มาว่า 5 จะขึ้นถึงไหนนะครับ ถึงจุดนี้ปุ๊บ 5 ก็น่าจะมาถึงประมาณนี้ เนี่ยเส้นนี้นี่คือจุด5ตีเป็นสีฟ้าเลย นะครับ จุดนี้คือจุดขึ้น 5 นะครับ ขึ้น 5แล้วก็ปิดไปก่อนเดี๋ยวมันลายตานะครับ อันนี้ขึ้น 5 ก็คือจุดนี้ราคาที่ 0.6 ดอลลาร์ตรงนี้ นะครับนี่คือคลื่นสุดท้ายเพื่อที่จะดูแนวโน้มของคลื่น Elliott Wave คลื่นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการระยะสั้นเนาะระยะสั้นน่าจะถึงตรงนี้ นะ ถึงตรงนี้ก็น่าจะประมาณปีนี้แหละครับ ประมาณดูๆเนาะดูๆสิ้นปีนี้ว่าจะถึงไหม ถ้าถึง แนวโน้มราคาอาจจะไปที่เดี๋ยวสมมุติว่าถ้าเกิดถึงเนาะ ถ้าเกิดราคามันไปถึงหน้าจุดนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะดูว่า ต่อไปอะราคามันถึงเท่าไหร่ โดยใช้คลื่น5นะครับ เป็นใช้คลื่น3เป็นตัววัดเนาะคลื่น3คือตรงนี้นะครับ อันนี้กรณีถ้าเกิดไปตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5 ในโชคดีขึ้น5อีกตรงนี้ นะฮะแล้วก็จะกลับลงมา ขึ้น5แล้วกลับลงมาตรงนี้ก็จะขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้คือจบขึ้นละนะครับ อันนี้ในปีนี้นะครับปี24เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมฮะอันนี้ขึ้น5ก็คือถ้าทะลุแนวต้านตรงนี้ไปนะครับเนี่ย1 2 1 2 3 4 5ถ้าทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้ก็จะนับเป็นคลื่นใหม่1 2ใหม่นะฮะเนี่ย1 2ใหม่ครับ3ไป2ดอล3ดอลลาร์เนาะเดี๋ยวตอนนี้เราดูก่อนว่า โมเมนตัมมันจะขึ้นไปถึงตรงไหนเนาะตรงนี้ ถ้าทะลุตรงแนวต้านตรงนี้ไปได้นะครับแนวต้านตรงนี้คือสำคัญก็คืออยู่ที่ขึ้น5พอดีก็คือที่ราคา 0.7 ดอลลาร์นี่ 0.7 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราอยากรู้ว่า มันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ ถือว่าจุดตรงนี้เป็นจุดสุดยอดแล้วกันนะครับจุดสุดยอดนะรอลากเลย ลากลงมา จุดต่ำสุด โอกาสที่มันลงได้ก็ประมาณตรงนี้นะสมมตินะ น่าจะเป็นประมาณนี้ขึ้น ราวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกะประมาณคงไม่ต่ำ ลงต่ำกว่าประมาณนี้นะฮะ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ1ดอลลาร์นะฮะ นะขึ้นแรกนะครับถึงอยู่ที่1ดอลลาร์นะขึ้นแรก 1 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ หรือว่ามันอาจจะวิ่งต่อนะฮะ ถ้ามันทะลุได้ หรือว่าถ้ามันโดนตรงนี้แล้วเด้งลงมาตรงนี้ แล้วมันก็ sideway ต่อตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ sideway ไม่ขึ้น <coughs> มี2กรณีหรือไม่ก็ ขึ้นทะลุไปเลยนะครับ อันนี้กรณีขึ้นทะลุไปเลย แต่ Dogecoin เนี่ยถ้าเกิดดูจากแนวโน้มเนี่ยหน้า ถ้าเกิดตัวนี้เป็นจุดต่ำสุดนะครับหน้าจุดต่ำสุดถ้าเป็นขึ้น อยู่ที่ตรงนี้เนาะขึ้น1ขึ้นแรกนะน่าจะทะลุ ตรงนี้ไปนะครับขึ้นทะลุนี้ไปจนจุดนี้นะฮะ นี่คือขึ้นแรกนะครับ จุดนี้ก็คือราคา1ดอลลาร์ตรงนี้นะครับเนี่ย สมมุติว่ามันขึ้นทะลุเขตแนวต้านนี้เข้าไปได้อยู่ที่1ดอลลาร์อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น เราก็มาเช็คฐานตรงนี้เช็คราคานี้ที่ยอด ขึ้น5เดิมก่อน ตีขึ้นไปนะครับตีขึ้นไปประมาณ2 3 4 ดอลลาร์เนาะ ตัวนี้น่าจะถึงนะประมาณระยะสั้นน่าจะมาถึง4ดอลลาร์ได้นะครับตัวนี้ถ้าเกิด FOMO แบบรุนแรงก็คือแบบ FOMO จริงๆอ่ะถึงนะครับถึงอยู่นะฮะตัวนี้ FOMO จะถึง5ดอลลาร์ในขึ้น5นี่ขึ้น3นะฮะขึ้น3ไปขึ้น5 5ดอลลาร์นะครับน่าจะได้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเช็คได้เนาะโดยที่ไม่ได้ใช้ indicator ใดๆนะครับตัวนี้ ก็คือดูแนวโน้มของราคานะครับคร่าวๆนะของสำหรับ Dogecoin นะฮะ Dogecoin นี่ก็อันนี้ก็ถือว่า1อันนี้ขึ้นเป็นขึ้น1 2 3 3ขึ้นใหญ่ขึ้นแรกนะครับถือว่าเป็นคลื่นย่อยในคลื่นใหญ่นะครับ อันนี้เป็นคลื่นย่อยในคลื่นใหญ่ แต่ถ้าเกิดคลื่นใหญ่อาจจะเป็นคลื่น3คลื่น3น่าจะวิ่งขึ้นมาถึงนี่อ่ะ พูดถึงวันนี้พูดถึง Dogecoin ที่มาเห่าเลยทันทีนะฮะ คลื่นใหญ่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองย่อสิ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอาจจะไปถึงขนาดนี้ก็ได้นะ ในคลื่น ลองดูโมเมนตัมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ระยะสั้นน่าจะไปถึงที่1ดอลลาร์ได้ เนี่ยใกล้ๆเกือบดอลลาร์ได้นะฮะไม่เกินปีนี้นะครับ ไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะฮะตัวนี้นะฮะ ปี26ครับไม่เกินนี้นะถ้าเกิดถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ26นะครับไม่เกินปีหน้าถึง1ดอลลาร์นะถ้าเกิด ไม่มีถ้าเกิดมี FOMO แรงก็อาจจะทะลุ1ดอลลาร์ไปอีกได้แต่ระยะสั้นเนี่ยน่าจะถึง1ดอลลาร์ได้สบายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงจุดนี้อยู่โอเค เดี๋ยวให้ไงติดตามอาจารย์เหรียญต่อไปได้นะครับน่าจะเป็น EP 8นะฮะ ยังไงก็ จบประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะสั้นๆเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็ติดตามได้นะครับผมติดตามดูอาจารย์เทคนิคโดยไม่ใช้แค่ลากเส้น trend line กราฟดูแนวโน้ม แล้วก็ขึ้น Elliott Wave ในกรณีของ DOGE ที่เอามาให้เพราะว่ามันมีแท่ง confirm 2จุดเนี่ยที่เห็นชัดเจน เนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยนะมาละนะครับ confirm มาละน่าจะรู้แล้วว่าแนวโน้มว่าจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะฮะเป็น ตอนนี้แนวเก็บแนวรับนะฮะแนวรับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวดูแนวรับให้นะฮะ แนวรับก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับแนวรับ อยู่ตรงนี้ นี่ เส้นสี เหลืองนะฮะเนี่ยแนวรับสำคัญนะครับ ต้องไม่หลุดตรงนี้นะฮะถ้าหลุดตรงนี้ก็จะลงมาข้างล่างนี้ไม่น่าจะหลุดตรงนี้นะอยู่เส้นน่าจะ sideway ประมาณ sideway ประมาณนี้นะครับ sideway ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ sideway ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ sideway มันก็ขึ้นสูงเลยนะครับโอเคนะครับ นี่ก็ติดตาม ช่องอาจารย์ได้นะครับผม วันนี้ก็กราบลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ